ทีนี้เราก็มารีดนะคะ หลังจากที่เราเย็บตะเข็บนี้เสร็จแล้วนะคะ รีดสักหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อความเรียบร้อยของตัวถุงกระเป๋าค่ะ พอรีดแล้วเนี่ย อย่างนี้นะคะ เราจะวางลิ้น ลิ้นเนี่ยเราจะไม่ได้เย็บติดทั้งหมดนะคะ ตัวลิ้นที่แปะเนี่ยค่ะ เราจะเย็บส่วนนี้ แล้วเราก็จะนำลิ้นเนี่ยค่ะ มาวางทาบโดยที่ตัวถุงกระเป๋าเนี่ยค่ะ จะต้องให้เรียบนะคะ เราจะเย็บลิ้นติดก่อน ชิ้นนี้เรายังไม่เย็บนะคะ จะวางอย่างนี้ จะใช้แป้งเปียกหรือกาวเยื่อไผ่ก็ได้ค่ะ แปะให้เขาติดกันนะคะ วางตรงส่วนนี้ ส่วนที่เราต้องการจะปิดนะคะ วางตะเข็บนี้นะคะ ไม่ใช่ตะเข็บนี้นะคะ เราจะยึดกับตะเข็บ ตะเข็บหลังแล้วนะคะ อันนี้หลัง อันนี้คือหน้านะคะ ยึดกับตะเข็บหลัง นี่ทับกันไปเลยค่ะ ถ้าไม่มีกาวเยื่อไผ่ก็ใช้แป้งเปียกนะคะ แล้วก็จำที่นี้ถอยนะคะ แล้วก็ไปเย็บ ทีนี้เย็บชิดริมเลยค่ะ พอเย็บชิดชิดริมแล้วเนี่ย ตะเข็บตรงนี้ หัวผ้าตรงนี้ตัดออกนะคะ ทีนี้เราก็รีด ตะเข็บเนี่ยค่ะ ตัวถุงกระเป๋าเนี่ยค่ะ จะใช้โพ้งก็ได้นะคะ หรือจะพับก็ได้นะคะ ทีนี้พอถ้าเราพับเนี่ย เราก็ไม่ควรจะให้ตัวลิ้นเนี่ยแลบออกมานะคะ เดี๋ยวเราต้องตัดอีก นะคะ เราเย็บลิ้นติดก่อนนะคะแล้วเราถึงจะเย็บปิดปากตะเข็บตรงนี้นะคะแล้วก็ค่อยเดินมาตรงนี้ตรงนี้เวลาเดินเนี่ยเราก็จะเดินได้แค่นี้นะคะแล้วเราก็มาเริ่มใหม่ฝั่งนี้นะคะแล้วก็เดินกดล็อก ก้นกระเป๋าเพื่อความแข็งแรงค่ะรอบเลยค่ะแล้วก็เดินขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วก็ย้ำแล้วก็มาเดินปิดตรงนี้อีกทีหนึ่ง